สวัสดีทุกคนก็ได้นะคะ วันนี้อยู่พี่แตน Grasshopper นั่นเอง วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปเกี่ยวกับแข่งขันแบบกระโดดกันนะคะแข่งขันแบบนี้จะเป็นเพื่อชิงเงินรางวัล200
ครับผม
บาทกัน ก็จะมีกติกานิดหน่อย
ครับผม
แล้วก็ผู้แข่งนี้ใครเป็นคนถึงก่อนก็จะเป็นผู้ชนะนะคะ
ครับผม
ใช่ ก็
ครับผม
<laughs> ใช่พี่บอย
อะไร
อะไรนะ ก็พี่บอยนะคะวันนี้ก็จะเป็นผู้ดูแลของแบบนี้
ครับผม
ก็อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe แล้วเพื่อการกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ งั้นไปกันเลย
ครับผม
ใช่ไหม
เอ๊
ไปกันเลย ไปกัน
เลยยู
ค่ะวันนี้ก็อยู่กับผู้แข่งทุก3คนในนี้นะคะ ทุก3คนก็ต้อง3 ท่าน
สามคน
<laughs> 3ท่าน วันนี้เราจะให้3ท่านนี้เขามาได้ร่วมแข่งแบบกระโดดกันนะคะ เพื่อชิงเงินรางวัล200 บาท โอเค เราให้เราไปเข้าไปเปิดกติกาแล้วเปิดให้ดูให้เรียบร้อยนะคะ ดูกติกากันไปพร้อมกันเลย กติกาข้อแรกนะคะ
เฮ้ย
แบบนี้จะมีทั้ง5ด่านนะคะ ก็คือมี5ด่าน 2นะคะ ในบางด่านจะมีกล่องให้เราตอบคำถาม เราหยิบหนังสือสมุดขึ้นมาแล้วเราก็เขียนตอบคำตอบในนั้นเลยนะคะ คำตอบบางสมุดมันจะไม่เหมือนกัน ใครหยิบได้ก่อนก็ตอบอันนั้นไปเลยค่ะ ตอบเสร็จคุณก็ใส่ในกล่องเลย แล้วก็บอกเลยนะคะว่าใครเป็นคนตอบอันไหน เราจะได้รู้ว่าคุณจะได้ไปต่อ คุณถูกไหม คุณก็ต้องส่งให้เราดูด้วยว่าคุณถูกหรือไม่ถูก ต่อไปข้อ3นะคะ ต้องเกมหมด2เท่านั้น ต่อไปข้อ4นะคะ ผู้คนที่ถึงชัยชนะก่อนนะคะ ก็จะเป็นผู้ชนะ จบแค่นี้ค่ะ กติกามีแค่นี้ ง่ายๆไหมคะ
เข้าใจไหมคะนักเรียน
ใช่ไหมคะ เข้าใจไหมคะนักเรียน <laughs> ไม่ใช่นะ ค่ะทุกคน ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็วิ่งกันเลย ลุย
เริ่มเลย
ได้ต่อให้ก่อนแป๊บนึงเราไม่ต้องกลัวเราจะต่อให้เราโหดอยู่นะ
เอเค เย็นที
โอ้
่
ได้
เชฟ
จะตอบยังไงดีวะเนี่ย
ไปเลย ไปเลยไอ้เหี้ย
นะครับตอนนี้คุณเทวันวิ่งนำไปแล้วครับผมอาชีราสวิ่งตามมาติดๆนะครับ
อะไร
เทวันพี่มึง
ผม
อ๋อเขาอารมณ์มาครับ1คนนะครับ
เป็นไงล่ะ
เชียร์ลายเต้า
เอาละครับวิ่งนะครับวิ่งครับเฮ้ยคุณโทสมาคุณโทสมาคุณโทสมา
น้องโทสน้องโทสโอ้โหยังผิว โอ้โห
เอาครับผมตอนนี้เอวเขาพลิ้วไสวไปดั่งสายน้ำนะครับ
เออแล้วอันนั้นมีบล็อกฟังด้วยไอ้เห็นไหม
กดอันนี้ใช่ปะ
อันหลัง แต่ผิวยังสายน้ำใช่ไหมครับคุณซาเวจใช่ไหมครับ
เสร็จแล้วคะแล้วเปิดสมุดแล้วครับแล้วก็เป็นการตอบคำถาม
ได้แล้วครับผม
เบอร์สาม
นะครับ
คุณสรันพัฒน์
นะครับ
อ่ะ
ใส่
พูดชื่อในวงการกูสิ
ในกล่องก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะตรวจให้นะคะว่าคุณถูกหรือไม่ถูกนะครับ
หนุ่มคนไง
ครับ
อ่ะ
ใส่ในกล่องเลยครับคุณตอบแล้วใส่ในกล่อง
ตอนนี้ สกายคอต
เอาไป
เลยนะครับ
กำลังตามมาติดๆนะครับผมสกายคอตทำยังไงครับผมสกายคอตสกายคอต
เกมหมดหนึ่งเลยแตนเกมหมดหนึ่งเลย เกมหมดหนึ่งเช็คคำตอบเลย
สกายคอต สกายล่วงสกายคอต เอ้ย
ไม่ล่วงไม่
เอาละครับ checkpoint
ถอย
ถูกไหมครับถูกไหมครับ
แล้วครับ checkpoint checkpoint นะครับแล้วก็ตอบคำถามได้เลยนะครับ
เอ้ย hey you เช็คคำตอบเช็คคำตอบ
ตอบนะครับ
ตอบเช็คคำตอบก่อน ตอบอะไรครับเดี๋ยวผมเช็คคำตอบด้วย
ไม่เช็คให้ครับเช็คให้ครับ
แล้วจะบอกทำไมอ่ะ
เช็คคำตอบไหมครับอีเหี้ย
อ่ะ
โอเคครับคุณผ่านครับไปเลยครับ
โอ้โหทศคุงนี้มา มาแน่มาแน่แต่มาน้องเขามามืดครับผมจังหวะนี้ครับผม
ตอนนี้เขาวิ่งนะครับนะครับตอนนี้พี่มะนาวกำลังตามติดๆนะครับ
ตอนนี้ครับผม อาชิรานตามมาติดๆครับผมอาชิรานยังไงจะทำอะไรกับตรงนี้ทำอะไรกับตรงนี้
เอาละครับ ความ
อา
ครับคุณอา
เคยชิน
ชิโลนอา
ชิราน
นะครับความเคยชินของเขาแล้วครับ
ชิโลน
อาชิรานครับคุณต้องทำให้ได้นะครับ
เอ๊บเอ้ยร่วงแล้วครับจังหวะนี้เราคุณเขาวิ่งนะครับวิ่งวิ่งอันนี้ครับเขาก็ขึ้นนะครับแล้วก็ขึ้นต่อครับอ๊บอ๊บ โดดไปบล็อกสีดำครับโดดอึ๊บ
ต้องคอมโบจริงดิ
คุณแมวน้ำคุณแมวน้ำ
ร่วงแล้วครับผมคุณโทตกไปแล้วครับ
โอ้โห เฮ้ยคอมโบยากจริงว่ะอ้าว
ตอนนี้คุณแม่น้ำนะครับกำลังเดินตรง
คุณแมวน้ำคุณรู้ไหมครับ
เฮ้ย
ครับ
คนจริงเนี่ยเขาจะไม่
เออกลับไปเรื่องเดิมแล้วมันไอเวน
กดชิปกันนะครับคุณแมวน้ำ
เอาละครับขึ้นแล้วครับ
แมวน้ำบอกไม่กดที่
ร่วงครับร่วงครับผ่านนะครับตอนนี้มีคนกำลังตามไปติดแล้วนะครับ
บ้าจะล่วงได้ไง
เอาละครับเอ้ยโดดได้ครับขึ้นครับ
มันนรกมากโทษ มันนรกมาก
<laughs> ตอนนี้เขาจะรอดไหมครับ
เชื่อใจมันคอม เชื่อใจมันคอมโบได้
อ่ะขึ้นนะครับอ่ะร่วงนะครับ
เมาค้างอีกแล้วไม่เอาไม่เอาที่
ตอนนี้ใครนะครับ
ตกมาด้านล่างอีกแล้ว
นี่ครับคุณทามทำไงครับได้ไหมครับถึงไหมถึงไหมเฮ้ยเอ้ยถึงแล้วครับเอ้ยต่อไปนะครับมุดน้ำมุดดาวครับ
เฮ้ย โอ้ฉลาดจริงๆครับคุณยูริเอลครับผมนะสุดยอด
ตอนนี้คุณโทกำลังตามหลังมานะครับตอนนี้เขากำลังว่ายในดินนะครับในดินเนี่ยในบล็อกนะครับ เอาละครับถึงไหมถึงไหม
อืม
เอ้ยผ่านแล้วครับ
ทำ
อันนี้ก่อน
ผ่านแล้วครับชุบมาแล้ว
สวย
เอ้ามันไม่โดดได้
อ่ะร่วงแล้วครับ
อะชีวิต
ไปแล้วครับตอนนี้คุณมนาก็กำลังเดินอยู่ตรงบล็อกเพชรนะครับแต่คุณโทก็ตกมาแล้ว
อ้าวทำ
ตอนนี้ค่อยๆกันไปทีละคนทีละคนนะครับค่อยๆตามหลังเรื่อย
โทษมาเจอตรงไอ้บล็อกที่มันหุบได้อะมันจะนรกกว่าเดิมอีก
ๆนะครับไปแล้วครับ
นะเขาใช้สมาธิสูงครับ
ผ่านไปบนแล้วนี่
ติดที่เดิมอีกแล้ว
รอเธอ
ไม่ลืมเปิดไมค์
น้ำคือโดดตรงปลาย
ร่วงแล้วครับหมูพี่มะนาว คุณโทกำลังเดิน
ออกไปทัน
ลืมเปิดไมค์
ตรงมรกตนะครับ
ต้องโดดตรงปลายบล็อกว่ะเพื่อน
ตรงมรกตอะตรงเพชร
แนะนำตรงนี้แหละ
แมว
ตอนนี้พี่มะนาวกำลังเดินตามหลังคุณโทนะครับร่วงแล้วนะครับ
เฮ้ยเรามาเป็นห่วงคุณอาชิระดีกว่าเดี๋ยวผมจะดูคุณอาชิระ
อะไรครับเอ้ย ได้ครับเราดูคุณโท
อีกแล้วเหรอ
มันคืออะไรครับมันคืออะไร
กัน
ตรงนี้อีกแล้วเหรอวะ
อาชิระคุณเป็นอะไรครับ
ตรงนี้อีกแล้วเหรอ
ขึ้นแล้วครับกระโดดครับเออเอ้ย step สอง step ทีเดียวเลยเก่งเกินครับตอนนี้ครับคุณต้องโดนสลามให้นะครับแล้วก็เด้งอีกทางนึงนะครับ
เกือบแล้วเกือบแล้ว
ตอนนี้ครับ
ขึ้นเด้งขึ้นเด้งขึ้น
เอ้ยลงแล้ว
ทรม
เอ้ยได้แล้วครับ
โอ๊ยคุงตุ๊ดคุงตามมาติดติดครับผมจังหวะนี้โอ้ตุ๊ดคุงอะ
ตอนนี้พี่มะนาวกำลังอยู่ตรงเพชรอยู่นะครับกำลังตามมาอยู่ครับ
อย่าทักอย่าทัก
เร็วเกินครับผมโทษคุงม้าเร็วเกินล่วงลงไปเลยนะครับผมนะ
ทรมานคนโดดไม่เก่งแบบสุดๆไปเลย
สู้ๆนะครับ
เฮ้ย
ตอนนี้ครับเอ้ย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 เก่งเกินครับ เฮ้ย
แมว
คุณทัวร์เข้าไปมันมากนะครับ
นะครับ ไหวไหมครับแมวน้ำ
ยังอยู่ดี
บอกแล้ว
คุณทัวร์
โอ้
ผมบอกแค่ 2
เขาต่อแล้วนะครับ
ไม่นะ
นาที
เนี่ย เอ้ยเอ้ยตอนนี้ไม่เขา
โอ้โห
เออ
เอ้ยเอ้ยตกไปแล้ว
ไม่ได้
ไม่เขาน่าจะบักนะครับทุกคน
โอ้โหต้องมาเริ่มตรงนี้ใหม่
สู้ๆนะครับ
อ๋อฝั่งนี้ขอโทษขอโทษตาไม่ดีตาบอด
ชีวิตอันน่าสงสารของเรา
โดดมาแล้วครับ สู้ๆนะครับพี่มะนาวอยู่ตรงนู้น
โทษคุงครับผมที่บอกต่อให้ก่อนโอ้ตอนนี้อาชิระนี่ตามมาติดติดครับผม
เอ้ยหล่นแล้วครับเอ้ย
คุณอาชิระต่อไปครับ
โอ้โหล่วงอีกแล้ว เอ้าไม่ตายวะ
นะไปแล้วไปแล้วครับผมไปแล้วครับผมยังไงครับผมเขาไต่เถาวัลย์ไปเรื่อยๆ
อ่ะตายเองก็ได้
เอาครับเอ้ยเอ้ย
ครับไต่ไปเรื่อยๆครับ โอ้เขาผิวอย่างใสน้ำมากเลยเขาโอ้โหสุดยอดเลย
เป็นการ
เอ้
ครับผม
พากย์ที่แบบ
ย
ขังเขาไม่ได้จริงๆครับผมคนคนนี้นะ
ร่วงเลย
เอ้ยเขากำลัง
ไปพาก
เอา
ขึ้นนะ
แข่งเรือไหมฮะ
ขึ้นไปแล้วครับ
ทำไมคนอื่นเขานำเราไปหมดแล้ววะฮัลโหล
แมวน้ำยังตามมึงอยู่เลย
เออ
จะบอกอะไรฮะถ้ามึงผ่านกิจกรรมเนี่ยกูยอมมึงทุกอย่างวันหนึ่ง
โอ้ย เฮ้ย
<laughs>
ของแถม
ของแถม
เอ้าไอ้
เพื่อเงิน200 บาทนะครับ คุณทำได้นะครับ
เฮ้ย มันเอาจริงว่ะ
ไม่เอาได้ไหมอะ
มันเอาจริงว่ะ
ต้องคุณทำได้นะครับคุณแมวน้ำคุณต้องไหวนะครับ ตอนนี้นะครับโดนแล้วครับพลังใจมาเอ้ยเอ้ย
ไม่เอาได้ไหมอะ
ไปที่พลังประชารัฐ
เฮ้ย
เอ้ย เอ้ยเขาจะเป็นผู้ชนะใช่ไหมครับ เอ้ยอ่ะล่วงมาแล้วครับโอ
ครับอันนั้นไงชนะไหม้ครับ
ตรงนี้อีกแล้ว ตรงนี้อีกแล้ว
ตอนนี้นะครับคุณโทก็อยู่ตรงเถาวัลย์อยู่ตรงเหมือนเดิมครับก็กำลังปีน
เช็คอีพอยต์
โอ
กระโดดกระโดดครับตร้งนี้ส่วนคนมาน้ำครับอยู่ไหนหากัน
อยู่ที่เดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลง
รอเธออยู่เป็นประจำ
ยังอยู่ตรงเพชรอยู่นะครับ ตอนนี้กระโดดกระโดดอึ๊บอึ๊บ อึ๊บอึ๊บ
โทสคุงโทสคุงไหนว่าคุณต่อให้ไงครับคุณโทสคุง
สู้นะครับสู้ๆนะครับ
โอ้ไม่นะไม่ต่อแล้วอ่ะตอนนี้ ขอเล่นเหมือนเดิมได้ไหมไม่ต่อแล้ว
ขึ้นมาแล้วครับ ไม่ได้ครับ
อือฮึอ้าวแล้วจะไปไงวะตรงนี้
ทรมานจังเลย
มาเราจะไปดูคุณโทสกับคุณไทม์กันนะครับทุกคน
อ๋อ
I hate ice I hate ice What
ตอนนี้ครับคุณโทสก็กำลังอยู่ตรงเถาวัลย์อยู่เหมือนเดิมแล้วก็กำลังปีนอยู่
ก่อนอื่นครับเป็น
มันจะขึ้นยังไงน่ะ
ห่วงแมวน้ำหน่อยครับเป็นห่วงแมวน้ำ
เอ้ยขึ้นนะครับตอนนี้ครับ
อุ๊ยตรงนี้ยากมากเลยอะ
อะไรอะเส้นชัยอยู่ข้างหน้าแล้ว
กำลังปีนเถาวัลย์แล้วเอ้ย
คุณซาเวตครับคือตอนนี้สถานการณ์เจ้มจนมากเลยครับคุณซาเวตครับ
เข้มต้น
เกิดอะไรขึ้นครับ แล้ววันที่ผมหายไปมันมีอะไรเกิดขึ้นครับผม
ระวังไอ้สัส
แมวน้ำไม่ผ่านไอ้ตรง
ช่วยรายงานหน่อยไหมครับ
เอ้ยเอ้ย
ชนะครับผม
คุณล่วง
ฮะ
อ้าว
ฮะ ชนะหรือเปล่าคุณไม่
ชนะไปไหนแล้ว
อ้าว
คุณล่วงนี่นะคุณล่วง
ตาย
ไม่ได้ครับคุณชนะคุณต้องไปเริ่มใหม่ครับผม
<laughs>
แล้วคือเริ่มใหม่ก็คือเริ่มจุดเริ่มต้นเนี่ย
คุณวชิระครับ วชิระคุณคิดอะไรอยู่ครับ คุณไม่เห็นป้ายที่เขียนอยู่เหรอครับ
ก็ระวังไง
เอาละครับ
แล้ว
มาแล้ว
คุณโทษตามหลังแล้วคุณโทษตามหลังแล้วนะครับคุณโทษตามหลังแล้ว
คุณระวังไหมครับ
ชิระ
นะครับ
โอ้โฮ
แป๊บนึงอาชิระ
ตรงนี้ไม่ได้ผ่านง่ายๆนะเนี่ยตรงนี้
ชินี่พี่กูจังเลย
เออกระตกกระใจอ่ะกระหล่นแล้วครับ
<chuckles>
ถ้าตกทีมันเริ่มใหม่นี่กรี๊ดนะเนี่ยมันมี checkpoint เปล่าตรงเนี้ย
ข้างบนข้างบนมี
ไม่
ข้างบนข้างบนมี
ข้างบนมี
โทษเดี๋ยว
checkpoint ครับเอ้ย
กูเช็คให้มึงไม่ได้
ผ่านไอ้วี่ ขอเหยียบไปหลายทีเลย
<laughs> อะไร
<chuckles> เขาอยู่หลาย ๆ ที่
ไม่ได้ไอ้โทไอ้ภูมิมึงไม่ได้ไอ้นี่ไว้อะใส่พิกัดไว้อะมันเลยไม่
อะไรพี่
checkpoint ให้
จริงเหรอ
เออ
จริงดิ
แล้วทามกลับมาได้ไงอะ
ไม่มัน TP กู
ก็ทีพีมาหามึงเนี่ย
ว่า
อ้าวเหรอ
เอาละครับตอนนี้เขาไปแล้วครับอ่ะเดี๋ยวมาแล้วครับอึ๊บ อึ๊บอึ๊บเอ้ยโทษหล่นแล้วครับ
<chuckles> ดีนะไม่ไปด้านขวา
อืมดูซิ spawn จะเปลี่ยนเปล่า
โอ้ย
โทษ TP มาพี่โทษ TP มาพี่
เอาละครับไม่มีการโกงใดๆ
เฮ้ยแล้วกูจะโดด
ห้ามตกนะครับ spawn point
นะครับ
ทำไม
นะ โอเค
ตอนนี้พี่มะนาวอยู่ตรงจุดเดิมนะครับแล้วก็กำลังโดด
รู้สึกกูเจอ ไอ้ combo ของมึงเนี่ยจนกูแบบกูรู้สึกชินแล้วไอ้เหี้ย
ตอนนี้คุณทามก็โดดอึ๊บอึ๊บน้ำแข็งแล้ว เอ้ยเอ้ยคุณโทษตกไปแล้วนะครับทุกคน
คอม คอมโบไม่ดีเสมอไปนะ
น้องแตนครับช่วยไปดูแมวน้ำหน่อยนะครับเขาถึงไหนแล้วครับ
ตอนนี้คุณเทวันไปถึงไหนแล้วครับคุณเทวัน
<laughs>
คุณเทวันเป็นไงบ้างครับขอรายงานสถานการณ์หน่อย
ตอนนี้คุณเทวันโดนเทแล้วครับตอนนี้
กำลังแบบว่าเออกำลังฝึกเล่นอย่างเมามัน
เออ ขอโทษนะครับตากล้องช่วยไปช่วย pan กล้องไปที่คุณเทวันหน่อยครับตอนนี้ผมอยากรู้สภาพของคุณเทวันเป็นยังไงบ้างเหรอครับ
<laughs>
เย้ตรงนี้เริ่มครับผม
โอ้สุดยอดไปเลยครับคุณเทวัน
แกล้ง
โคตรแกงว่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย โธ่
ขอบคุณมากครับคุณเทวันที่มาร่วมกิจกรรมนี้ขอบคุณมากครับ
ทำไมมันไม่ โอ้ you die first
ตอนนี้นะครับอยู่กับคุณโท
You go first
โอ้ you die
นะครับ
you die first
too
อยู่ได้ทุก
เอาครับผมตอนนี้สองคนนี้เขา top form มากนะครับ
เออแค่นี้ก็จบแล้ว
ตอนนี้คุณทามกับคุณโทนะครับกำลังสูสีกันเลยนะครับทุกคน
เลยค่ะ
โอ้ยไอ้เหี้ยนี่ไอ้เวรเนี่ย
เอา
แล้วคุณเทวันไปไหนแล้ว
อ๋อมีเตียงมีเตียง
โทษโทษอย่าแกล้งเขา
เออเอาเจอกัน
กำลังมุดน้ำแข็งอยู่แป๊บนึง
เอาลงไปแล้วค่ะ
คุณเทวันครับ
เออพี่บอย พี่บอยเราใช้ command กันทำไมวะไอ้เหี้ยใช้เตียงก็ได้
มุดน้ำแข็งอยู่
เอาลงมาแล้วครับผม
เออจะเสียก็ได้นะ เทวันครับคุณเทวันเอาไงครับคุณเทวันคุณต้อง
เอาวิ่งครับเอาวิ่งครับอึ๊บ อึ๊บ
คุณลงจุดนะคุณเทวันคุณเทวันคุณเทวัน
คุณต้องทำให้ดีนะครับคุณต้องทำให้ดีถ้าคุณทำไม่ดีคุณจะไม่ผ่านนะครับคุณ
เอ้ย เอ้ยล่วงมา
กู
จะไม่ได้ตังค์
แล้ว
รอดได้ไงวะ
นะครับผม
คุณไม่กูเดินนะครับ
มันต้องมีเถาวัลย์นะเกลียดเถาวัลย์นะ
แล้วก็ดูนะครับเอ้ยถึงตรงหน้าครับ
เอาละครับคุณไทย
แม่งไม่ใช่เถาวัลย์ปกตินะมันเป็นเถาวัลย์แบบสลับ
ทุกคนเพราะว่า
เฮ้ยเอาว่ะเทวันผ่านแล้วเทวันผ่านแล้ว
ช่องอะ และกูมาตรงนี้อีกแล้ว
ใช่
เฮ้ยใครจะไปรู้เทวันอาจจะแบบพลิกสถานการณ์ไปชนะก็ได้นะครับตอนนี้
ไม่อะไรกัน
ก็ไปแพ้ดิ <chuckles>
ทำไมมึงไม่ save อ่ะ
เอ้ยล่วงครับผม
เฮ้ยเทวันโอ
กู save แล้ว
้
แต่แม่งไม่ติดให้กูอ่ะ
ตอนนะครับคุณโทษก็กระโดดโดดอยู่ครับเอ้ย
อ๋อ
อืมทำไงให้ผ่านวะ
เออ
ตอนนี้เวลาล่วงแล้วครับเอ้ยเอ้ยตรงนั้นนะครับคุณโทษเอ้ย
ผ่านแน่นอนครับคุณโทส คุณโทสไม่มีปัญหาครับคุณโทส
และกูมาตรงนี้อีกแล้วอ่ะ
พี่เกม
แล้วครับตอนนี้ครับคุณโทสครับถึง
ครับ อะไรครับ
Soul Sand แล้วครับกระโดดไปที่ iPad อีกรอบหนึ่งครับยังไงครับกระโดดไปเรื่อยๆยังไงครับผมตอนนี้
อ่ะล่วงแล้วครับอุ้ย
ไม่มีอะไรให้พากครับมีอะไรให้พากแค่กระโดดกระโดดกระโดดแล้วก็กระโดดครับ
ทุกคนกำลังรู้ใช่ไหมครับว่าใครเป็นผู้ชนะในนี้เอ้ย
ตรงนั้นทัน
สองคนเนี้ยผมไม่ห่วงครับผมห่วงคุณเทวันมากกว่า
ห่วงกูหน่อย
อืมใช่ครับตอนนี้ผมห่วงคุณเทวันมากเลยครับตอนนี้
ตากล้องครับตากล้องช่วยแพนกล้องไปหาคุณเทวันหน่อยครับ
<coughs> คุณตากล้องครับตอนนี้คุณคิดว่าใครจะเป็นผู้ชนะเหรอครับคุณตากล้อง
ก็คิดว่าจะเป็นคุณโทษไม่ก็คุณถาม
ยูเร
ควย
แต่ว่าถ้า
เอาสักคนครับสักคนเชียร์ใครสักคนครับเชียร์
พี่เวลา
กูรอดได้ไงวะ
เอาสักคนครับผม
เชียร์คุณโทษเชียร์คุณโทษครับ
ผมขอสักคนครับ
อ๋อ
คุณโทษเหรอครับคุณทางว่าเสียใจด้วยครับหญิงไม่เชียร์มึงครับ
อ้าว อ้าว
ผมให้กำลังใจน้องสุธิรังกับน้องทามหัวลวกไปเลยเหี้ย
อ๋อโอเคครับ
ตายแล้ว
แต่ละคนมีกองเชียร์ส่วนตัวนะครับ
งั้นเดี๋ยวผมเชียร์สกายคอร์ดทีวีเองครับผมไม่เป็นไรครับ
ร่วงแล้วครับคุณแม่น้ำ
คนเราเรียนรู้จากความผิดพลาดครับคุณ
เอาร่วงแล้วครับ
โอ้ย
แมวน้ำ
ต่อไปนะครับเป็นคุณโทษบ้างครับ
ลวกเยอะเหรอ
เอออ่ะร่วงแล้วครับหมูมาร่วงเลยนะครับทุกคน
นั่น พี่มาร่วงเลย
ตอนนี้คุณทามขึ้นแล้วครับนำหน้าแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยนำหน้าแล้วเดินนะ อ่ะคุณโทษตามหลังแล้วครับ
โทษได้บอกต่อให้ก่อนไอ้โทษ
อ่ะล่วงแล้วล่วงสอง
นั่นไงพี่ มันก็ร่วง
เออ
เฮ้ยยังไงไม่ทำไปก่อนเดี๋ยว
เอาตายเหรอ
สู้กันแล้วเดี๋ยวคุณเทวันนำมาจบเลยนะ
ป่วยมาก
อ่ะครับ
อย่าหวังอย่าหวังอะไรที่มีขอร้อง
เอ๊ะ คุณนึกว่าจะบอกว่าอย่าเรียกชื่อจริงกูอีก
คิวนายมีเขาจะรอดไหมครับ อืม
<chuckles>
ตอนนี้ไม่มีใครเรียกพี่มะนาวไหมทุกคนเรียกพี่ว่าพี่เทวัน
อืมเรียกชื่อจริงกูสนุกเลยพวกมึงแม่งเอ่ย
ตำนานแล้วพี่พี่เป็นตำนานแล้วพี่คือพี่
ตำนานแล้ว
นะครับจะรอดไหมครับถาวันนะเอ้ยล่วงแล้ว
เทวัน <chuckles>
อย่าเรียกชื่อจริงกู
<chuckles>
คุณโดนเทนะครับคุณโดนเท
เฮ้ยเอาว่ะโทษได้เปล่า
เฮ้ย เอ้ย
ว่ะ
ไปเปล่า
เอ้ย เอ้ยไกลถึงที่แชร์นะครับ
ได้แล้วมั้ง
มันไม่มีทางอ๋อไม่นะเฮ้ย
ล่วงอุ้ย
สวย
อ่ะตอนนี้รู้แล้วตอนนี้รู้ทางแล้วรู้ทางแล้ว
ดูทางคนดูทางนะคนทางครับนำหน้าคนโทษอยู่นะครับตอนนี้
รู้ทาง
ขนาดนี้ครับอโดดแล้วครับเอ้ย
โอ้ย
ล่วงแล้วครับผม
มา
ยอดเยี่ยมครับคุณไทม์ได้ดี
ผ่าน
ว่าไง
Nice try ครับคุณไทม์
เอาล่วงแล้วครับ
Nice try
checkpoint เดิมๆเป็น
โอ้ย
checkpoint เดิมๆที่ดี
ลงทีเมาส์พังแล้ว
เราจะร่วมพร้อมกันไม่ได้นะโทษนะ
เฮ้ยคุณแมวน้ำตามมาติดๆนะ
นะครับ ตอนนี้มันจะตีแล้วนะครับข้างหลังนะครับ
พลังแห่งพี่เทวันนะ
โอ้
ล่วงแล้วครับคุณแม่น้ำเอ้ยคุณท้า
ยจริงกูทำไม
ขอโทษ
เอาโทษลงทั้งคู่เลยนะครับ นะครับใครน้ำหน้าคุณโทษน้ำหน้านะครับ
แล้วทำไมกู
ตอนนี้พี่มะนาวกำลังตามมานะครับ
เอ๊ะ
วิ่งแล้ววิ่งแล้วเอ้ยเอ้ย
อุ้ย
เอ้ยเอ้ย
ผมว่าคิดถูกแล้วผมที่อัดอย่างนี้ครับผม้
โอ
เอาล่วงแล้วครับผมคุณโทษ
ไม่งั้นถ้าให้ขนาดนี้
โอเคเราจะใจเย็นก็ได้
<chuckles> ไม่งั้นวันนี้ก็ไม่จบครับผมก็เร็วเราก่อนพอสมควรอะ
ก่อนเดี๋ยวก่อน
ก็คือกูมาเกิดตรงนี้อีกแล้ว
ว้า
ตอนนี้ครับพี่มะนาวกำลังจะขึ้นตรงเถาวัลย์นะครับอ่ะปีนนะอ่ะกระโดด
เพราะเราก่อนไอ้ไทม์คนเดียวแม่งโคตรนานเลยเหี้ย
อย่าเต้ว
ปีนอ่ะล่วง
เทวัน
อย่าแซวหน้าม้าหนู
มาแล้วครับเทวัน
เอาละครับคุณโทษคุณทาม
คุณ คุณยังมีอนาคตที่สดใสอยู่
ครับเทวันเทวัน
โทษนำนะครับโทษนำครับเอ้ยโดดนะครับ โดดโดดเอ้ย
ไม่น่าเรียกชื่อจริงกูเลยนะ
สู้ๆครับพี่เทวัน
ชื่อจริงไม่ออกคลิปเลยนะ
อ่า
เอ้ย
เซ็นเซอร์ด้วยนะเซ็นเซอร์ด้วย
เอ้ยเอ้ยเอาล่วง
ทำไม
เซนเซอร์
คุณ
ไม่เห็น
ครับ
ด้วยนะ
แมวน้ำครับ
ด้วยอ่
แล้ว
เอ้ยตกไปแล้ว
ะไม่ได้แล้ว
ขอคุณสกายคอร์ดดีกว่า
วิ่งนะครับวิ่งนะครับ
คุณสกายคอร์ดครับ
วิ่งครับเอ้ยเอ้ย
เอา
เซนเซอร์ชื่อจริงกูด้วยขอร้อง
ถ้าคุณซาเวจ
อะไรครับคุณสรันพัฒน์
สัน
โทษกูแช่งมึงอยู่เว้ยโทษ
โดดครับโดดโดดนะครับ ใกล้ถึงที่แชร์นะครับใกล้
เฮ้ยกูแช่งมึงอยู่เว้ย
ผมชนะผมโดนเงินไปบริจาค
ถึงที่แชร์แล้วครับ ระวังครับ
เออเฮ้ยเฮ้ย
<coughs> ตอนนี้กรรมการเจ็บคอมากเลยครับ
คนดีปะล่ะ
ต้องได้รับบทโทษ
<coughs> เอ้ยโทษโทษ
อ้อ
ดับ
ดู
ตรงนี้
เปอร์โทษ
ดี
ไม่ยากละ
ดับเปอร์
ตาต้อง
ดับเปอร์
อ้อ
เลี้ยว
ถ้าโลกนี้กินนะ
ตาต้องเลี้ยว
ถ้าไม่ตรงนี้กินนะ เฮ้ยโอเคดีมาก
เอ้ยเฮ้ย
นะ
เฮ้ยกูว่า
ไม่ครับ คุณ
ดักควาย
ระวังไอ้สัตว์
โยชิมุระครับ
อือฮึ
อะไรวะโทษ
คิดให้ดีคิดให้ดี
<laughs> เขาปวดหัวไง
คิดให้ดีคิดให้ดี คิดให้ดี
ลังเล
เอ้า
คิดให้ดี
เอ้า เอ้า
คิดให้ดี คิดให้ดีโทษคิดให้ดีโทษ
นะระวังระวังอยู่นะเอาดีๆ
คิดให้ดี
ไอ้ถามสแกนหาอยู่ว่าเป้าไหนรอดวันนี้ก็
คิดดีๆ
อ้อ
แบเรียไอ้นี่ก็แบเรียเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
เอ้
เอ้ย
โอ้ย
ยเอ้ยได้ผู้ชนะแล้วทุกคน
เฮ้อ เฮ้อโอ้
ตบมือตบ
ไม่อยากจะเชื่อไม่อยากจะเชื่อ
เฮ้ย
เป็นไงเนี่ยพวกมึงแพ้คนต่อให้รู้ว่าต่อให้2 นาที
มีคนชนะแล้วเหรอ
กูแตกแล้ว
ใช่แล้ว
เออ
โอ้ดีจังเลยจะได้ไม่ต้องเล่น
เฮ้ยไอ้เชี่ยพี่บอยมึงมาทำไมเนี่ยอ้าว
อ้าวมันขึ้นได้ด้วยเหรอ
อ้าวมาเกิดตรงเนี้
ตอนนี้คุณรู้สึกยังไงครับคุณโทสบอกมาสิ
ย
ดีใจครับผม
ได้เงินรางวัล 200บาทนะครับ
ดีใจกับเงินรางวัล
บอยมึงกลับไปตรงนั้นนี่เหี้ย
อ่ะ
โอ้
ยินดีกับคุณผู้ชนะด้วยครับผม
เอาว่าไง
กลับไปแพนกล้องกับอีก2
ยินดีด้วย
ว่าไง
คนดีกว่าว่าเขากำลังทำอะไรอยู่
นะครับ
คนว่าใครได้ที่สองครับผม
ฮะ
วันคงไปไหนแล้ว
อย่างน้อยขอเห็นหน้าที่2ครับอย่างน้อยขอเห็นหน้าที่2
ได้ได้ได้ ได้ได้ได้
หวังเอาที่สองไม่มีทาง
ตอนนี้นะครับขณะนี้ทางพี่แมวน้ำนะครับกำลังต่อติดกันนะครับว่าใครเป็นผู้ชนะ
เฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยไทม์มึงจะแพ้เทวันไม่ได้นะเว้ย
เฮ้ย โอ้เราจะโดดไงอะ
ได้ครับ
อี้
ถึง
เราได้ครับ
รีบๆไป
มันสกิลหลังกันลง
มีตัวอย่างแล้วนะเนี่ย
หล่นแล้วครับผม
อ๋อ
แต่ละคน
ตามตัวอย่าง
เอ้าทำไมแมวน้ำโดดตาย
แกครับโทษคงต่อให้จริงๆครับผม
เอาโดดครับเอาครับ นะครับเอาโดดโดดเป็นแบบ
โอ้ยแล้วทำไมต้องลอยที่สูง
พี่กดเตียงก่อนปะล่ะ
ไม่เกี่ยว กดเตียงแล้วมันไม่
ไม่
save ให้
เอาครับโดดแล้วครับ
อ๋อ นะ
เจ็บคอมากนะครับตอนนี้
อีกเตียงไป
แล้วมันจะโดดยังไงวะเนี่ย
แต่นะคุณไทม์นะครับ
โทษแค่ไอ้นี่
โอ้
คุณทามีโอกาสจะเป็นที่สองได้นะครับ
มันมีนี่อยู่เห็นปะ มี command block อะใส่พิกัดตรง
อันรั่วแล้วครับผมคุณทาม
คือเหมือนกำลังแบบว่าเอาคนที่โดดไม่เป็นกับคนที่โดดเตียนๆหน่อยมาตีกันหรือยังไง
ไทม์ไทม์ ไทม์ ไทม์
ว่าไง
กูขอแบบเหี้ยๆได้ไหมแบบว่า กูไม่เล่นแล้วไอ้สัตว์แล้วออกเกมเลย <chuckles> ขอมุกกูไม่เล่นแล้วไอ้สัตว์ออกไปเลย
เราต้องตัดอะไรเนี่ย
เทวันดีวะ
อยู่นะแล้วเรียกชื่อจริงนำผืนนี้
มันต้องแมวน้ำดิ มันต้องแมวน้ำดิ
เออเอาแมวน้ำก็ได้แมวน้ำ
เพราะมันโดด
ฮะ พูดเหรอ
เออแล้วแต่
เล่นไอสัตว์เลยออกเกมออกคลิปไปเลยแบบว่า
เอาตอนไหน
แล้วแต่
จะตัด
แพนกล้องอะแพนกล้องแมวน้ำแพนกล้องแมวน้ำ
เดี๋ยว
แพนกล้องแมวน้ำใกล้ๆ
จังหวะนี้แหละแมวน้
เอาละครับผมตอนนี้คุณแมวน้ำครับยังไงครับเขากำลังตั้งจิตสมาธินะครับครั้งนี้เขาตั้งใจมากเขานั่งสมาธิก่อนกระโดดครับผม
อันนี้คันสุด
กูไม่เล่นแม่งเลย
พวกเขาไปแล้วครับผม ตอนนี้ครับ
ำโอ้ไปแล้วหนึ่ง
เฮ้ยเจอใหม่คลิปนะ
ยอดเยี่ยมไปเลยครับ
ยัง
อืม
ตอนนี้
คุณทามมาก็ใกล้ถึงเส้นชัยอีกทีนะครับเป็นผู้เลี้ยงที่สอง
อันดับสองน่าจะเป็นของ กี่ล้านครับผมไหมครับอาชีล้านครับผม
โดนครับ
ดูกันว่าเขาจะกระโดดลงน้ำหรือ
เซนเซอร์ชื่อจริงแต่ละคนด้วยนะ
เอ้ย
ไม่
เซนเซอร์ชื่อจริงแต่ละคนด้วยนะ
นี่เห็นหน้าคนที่สองแล้วนะครับ
เอ้ยอะไรครับอะไร
เอาว่ะเอาว่ะ
ตรงไหนไวะไอ้เฮีย
ต่อครับ
<laughs>
<laughs>
โทษใบกูดิ สีขาวหรือสีดำ
ฮะ
คิดมากไอ้ไทม์มึง
ไม่เหรอ
บอก
คิดมากมึงคิดมาก
มันมีคำตอบอยู่พี่
ห้ามบอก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 
มึงคิดมากไทม์มึงคิดมาก
โอเค
กูแค่นั้นมึงคิดมาก
เมื่อกี้คำใบ้เองแล้วอ่ะแต่ได้ครับ
น้ำขวา ขวา
ฟ้ามาจากไหน
มึงเห็นป้ายไหมอะทำ
เอ้
น้ำเอ้
เออ
ย
ย
โอเคครับวันนี้ก็เจอผู้ชนะของเราแล้วเป็นคุณโชตนะครับ
เอา ขนมปังทอด
ที่ เออ
ปิ้งไอ้สัส
เออขอบคุณอ่ะขอบคุณอ่ะ
ขนมปังขนมปัง
เอาปิ้งอ่ะ
อ่ะขอบคุณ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 
ขนมปังใส่เฟรนช์ฟรายชีส
ใช่ ราดมะเขือเทศด้วยราดมะเขือเทศด้วย
มีหกเต็มตัว
ขอ <laughs> มะเขือเทศ พูดอะไรเนี่ย
อร่อยอร่อย
พูดต่อไหม
อะไร
ยินดีที่ได้รางวัล ครับ
ยินดีที่ได้รู้จัก
เราพูดปิดคลิปเลยดีกว่า
เออปิดคลิปเถอะ
See you again next day อย่าลืมไปร้านไหนเจอกันครับผม
ฟังนะฟังนะฟังนะ ปิดคลิปแล้วก็ตัดจบไปซะ
<laughs>
ขอบคุณครับ
See you week next ออก
ออกเซิร์ฟ
เอาละครับเดี๋ยวคุณจะได้รับรางวัลเอาไว้หลังกล้องนะคะ
เซิร์ฟไป
แล้วก็ไว้เจอกันนะครับ ขอบคุณสำหรับ
ใครมันโยนคอรัสฟุตวะ
ที่เราอัดคลิปนี้นะ
ไอ้เหี้ยใครมันโยนคอรัสฟุต
แล้วก็
เดี๋ยวเราจบกันแค่นี้นะคะทุกคน งั้นก็ลากันไปก่อน เราไว้เจอคลิปหน้า อย่าลืมกด like กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม ไว้เจอกันทุกคน บ๊ายบาย วันนี้ครับ